สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่พอดแคสต์โค้ชพี่บัวสอนสร้างรายได้ออนไลน์ รู้ไหมคะว่าทำงานที่นี่คุณจะไม่ได้อะไรเลย แต่ทำไมถึงต้องทำ ทำงานที่นี่คุณจะไม่ได้เงินเดือน คุณจะไม่ได้มีหัวหน้า คุณจะไม่ได้ตอกบัตร คุณจะไม่ได้สต็อกสินค้า คุณจะไม่ได้สร้างโรงงาน คุณจะไม่ได้จ้างบัญชี คุณจะไม่ได้จำกัดรายได้ และคุณจะไม่ได้จำกัดอายุการทำงาน ทำงานที่นี่ไม่ได้จำกัดจำนวนทีมงาน ไม่ได้จำกัดวุฒิการศึกษา ไม่ได้จำกัดว่าจะทำงานที่ไหน ไม่ได้จำกัดว่าจะทำออนไลน์หรือออฟไลน์ ไม่ได้จำกัดว่าจะอยู่จังหวัดไหน ไม่ได้จำกัดว่าคุณทำอาชีพอะไร และไม่ได้จำกัดยอดขาย ไม่ได้จำกัดรายได้ เคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองไหมคะ ว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าชีวิตคุณจะเป็นยังไง ไม่ได้ขายแต่รายได้มาเองด้วยระบบ เอ็ม จี เอ็ม รายได้มาเองโดยที่ไม่ต้องขายนะคะ มาได้ยังไงนะคะ เนื่องจากว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะ ที่มีแผนการตลาดแบบนี้นะคะ มีสินค้านะคะที่เป็นกฎหมายบังคับซื้อนะคะ อ่า สินค้าของเราไม่ต้องรักษายอดขายนะคะ อ่า ตำแหน่งที่ได้มาแล้วขึ้นแล้วไม่มีลง และรายได้ที่ได้มามาจากสมาชิกนะคะ ทุกชั้นไม่จำกัดชั้นลึก และที่สำคัญก็คือใครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วย้ายสายงานไม่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับทายาทได้นะคะ แต่ลักษณะการทำงานของที่นี่นะคะ อ่า จะเป็นการทำงานแบบขยาย อ่า ขยายนะคะ เพราะเราเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะ ประกันภัยนะคะ อ่า ประกันภัยนะคะ ประกันวินาศภัย เพราะฉะนั้นรายได้นะคะของที่นี่จะมาจากการบอกต่อสมาชิกนะคะ ให้สมาชิกบอกต่อ เพื่อเข้ามาเป็นทีมงาน เพื่อเข้ามาเป็นลูกค้า เพราะฉะนั้นรายได้จะเกิดแบบไม่รู้จบ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นสมาชิก ซื้อใช้พรบและประกันรถยนต์ของแต่ละคนทุกปีอยู่แล้วนะคะ แต่รายได้จะเริ่มจากน้อยไปหามากนะคะ ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกที่สมาชิกบอกต่อนะคะ หยุดทำงานแล้วมีรายได้หรือเปล่านะคะ หยุดทำงานแล้ว อ่า รายได้ไม่หยุดนะคะ เพราะว่าสมาชิกของเราไม่สามารถที่จะย้ายสายงานได้ เพราะฉะนั้นซื้อซ้ำทุกปีก็จะมีรายได้ทุกปีนะคะ ป่วย หากเราป่วยนะคะ อ่า หากเราไม่ได้ขายรายได้จะหยุดไหม รายได้ไม่ได้หยุดเพราะว่าสมาชิกทุกคนก็ยังซื้อใช้นะคะ พรบและประกันของตัวเองอยู่ เหนื่อยช่วงแรกนะคะ แล้วจะสบายช่วงปลาย เพราะว่าช่วงแรกนะคะ สมาชิกของเราที่บอกต่ออาจจะเป็นจำนวนน้อย เออ ซึ่งมันก็ จะสอดคล้องกับรายได้นะคะ จะเริ่มจากรายได้จำนวนน้อยไปหามาก เมื่อไหร่ที่สมาชิกเราเยอะนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกและบอกต่อจำนวนเยอะ รายได้ก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นจะเหนื่อยช่วงแรกและสบายช่วงปลายนะคะ รายได้มาจากยอดขายทั้งทีมนะคะ เพราะว่า สมาชิกที่เข้ามานะคะในทีมของเราไม่สามารถที่จะย้ายสายงานได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่บอกต่อเยอะ รายได้ก็เยอะ ยอดขายก็จะเยอะขึ้นนะคะ ทำให้ รายได้มาจากยอดขายทั้งทีมนะคะ ข้อดีของการทำธุรกิจที่นี่นะคะ ก็คือตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะไม่ว่าคุณจะหยุดทำหรือไม่ว่าคุณจะเลิกทำธุรกิจนี้ไป ไม่ว่าจะกี่ปีนะคะ เมื่อไหร่ที่กลับมานะคะ ตำแหน่งเคยอยู่ที่ตำแหน่งไหน คุณก็ยังสามารถที่จะ เริ่มธุรกิจใหม่นะคะ จากตำแหน่งที่เคยทำไว้นะคะ ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ และที่สำคัญคือไม่ต้องรักษายอดขายนะคะ เรารู้แล้วนะคะว่าธุรกิจของเรานะคะ เราสร้างรายได้ด้วยการสร้างเครือข่ายและบอกต่อนะคะ Member get Member ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะเริ่มธุรกิจได้ยังไงนะคะ เริ่มธุรกิจนะคะ จากการสมัครนะคะ เป็น Member ของเรานะคะ สมัครด้วย เงินลงทุนแค่ สองร้อย นะคะ สร้างรายได้ สร้างธุรกิจส่วนตัว รายได้แบบไร้ขีดนะคะ พร้อม อุบัติเหตุนะคะ พร้อมทุนประกันอุบัติเหตุนะคะ ทุน หนึ่งแสน บาท สิ่งที่เราจะได้นะคะ จากการสร้างรายได้ สร้างเครือข่ายจากการบอกต่อที่นี่นะคะ ก็คือ ข้อแรกนะคะ คือสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะซื้อใช้นะคะ ได้ส่วนลดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานวินาศภัยนะคะ เป็นงานวินาศภัย พรบและประกัน รถยนต์หรือรวมถึงงานวินาศภัยทั้งหมดนะคะ ได้ตลอดชีพนะคะ ด้วยการสมัครเพียงครั้งเดียวและมีการส่งงานปีละหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ ก็สามารถต่ออายุนะคะ ของสมาชิกได้แล้วนะคะ ถึงแม้เราจะ สมัครสมาชิกแค่สมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็บอกต่อนะคะ บอกต่อ member เราก็มีค่าแนะนำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่บอกต่อนะคะ แต่สำหรับคนที่อยากสร้างรายได้นะคะ เป็นมืออาชีพก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ตรงนี้ด้วยการไปสอบบัตรนายหน้านะคะ เป็นนายหน้ามืออาชีพนะคะ เมื่อได้บัตรมาแล้วก็สามารถที่จะสร้างทีม อ่า สร้างทีมงานนะคะ แล้วก็มีค่าตำแหน่งนะคะ มีค่าสายงานเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ หลังจากที่ได้บัตรนายหน้ามาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะขายประกันออนไลน์นะคะ จากเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ นะคะ ในเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ นะคะ เป็นประกันวินาศทั้งประกันวินาศภัยนะคะ ประกันชีวิต รวมถึงนะคะ ขายรถยนต์มือสอง และก็ขายอสังหานะคะ ด้วยการแชร์ลิงก์นะคะ จากเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ Affiliate นะคะ แชร์ลิงก์ แค่แชร์ลิงก์ก็มีรายได้ เราสามารถที่จะแชร์ออกไปในสื่อโซเชียลนะคะทำให้ เราสามารถมีรายได้ขณะหลับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อย่างที่บอกนะคะ นอกจากจะขายประกันนะคะ วินาศภัยและประกันชีวิตได้แล้วนะคะ ในเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ Affiliate สามารถนะคะ สร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือขายรถยนต์ออนไลน์นะคะ รถยนต์มือสองออนไลน์นะคะ เป็นการแชร์ลิงก์ Affiliate นะคะ ข้อมูลทั้งหมดมีให้แล้ว เราแค่เอาลิงก์ไปแชร์ พอแชร์เสร็จนะคะ ลูกค้าสนใจที่จะ ซื้อรถยนต์มือสอง รวมถึงการทำไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีพนักงานของ คาโลนะคะ เป็นผู้ดำเนินการให้ทั้งหมดนะคะ เป็นคนติดต่อลูกค้านะคะ ทำสินเชื่อให้นะคะ แล้วก็ปิดสินเชื่อให้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำสำเร็จนะคะ เราก็ได้เป็นค่าคอมนะคะ ของการขายรถยนต์มือสอง ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ นอกจากจะขายรถยนต์มือสองออนไลน์แล้วนะคะ อย่างหนึ่งที่อีกอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ การเป็นนายหน้านะคะ ให้เช่าอาคารสำนักงานออนไลน์นะคะอ่าแล้วก็เป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์มือสองได้ด้วยเหมือนกันค่ะ ก็คืออ่าในเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ จะมีลิงก์ให้นะคะ เป็นลิงก์ Affiliate นะคะ มีข้อมูลนะคะ มีข้อมูลของอสังหารวมถึงสำนักงานให้เช่า เราไปแชร์ลิงก์ ลูกค้าสนใจมา มีพนักงานปิดให้นะคะ เราก็รอรับค่าคอมเท่านั้นเอง และโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนที่กำลังเข้ามาร่วมทีมกับเรานะคะ ถ้าเรามีความสามารถนะคะ สามารถที่จะไปสอบนะคะ ผู้แนะนำการลงทุนได้นะคะ คุณก็จะมีสิทธิ์เป็นผู้แนะนำการลงทุนนะคะ ใน เจ็ดสองสี่ Affiliate เหมือนกันนะคะ แนะนำให้นักลงทุนมาลงทุนกับเรา เราก็จะได้รับค่าคอมด้วยการเป็นผู้แนะนำการลงทุนในกองทุนนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เข้าเป็นเข้ามาเป็นนายหน้าครบวงจรกับเรานะคะะเรามีทีมงานนะคะ สอนงานให้นะคะทุกวันอ่ะเรามีทีมงานนะคะ เรามีสาขาอ่ะติวสอบให้จนกว่าท่านจะสามารถสอบบัตรนายหน้าได้นะคะ เรามีทีมงานนะคะ สอนงานให้นะคะ สอนสร้างทีมนะคะ จนกว่าคุณจะสร้างทีมได้ จนกว่าคุณจะสร้างรายได้ และจนกว่า อ่ะคุณจะมี passive income เพราะฉะนั้นอ่ะนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสแกนบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็ทักพี่บัวกลับมาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ที่อยากจะมีชีวิตเป็นอิสระนะคะ อยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง และอยากจะมี passive income นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ